สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมมาพบกับต้นอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคย วันนี้นะครับเรามาเสนอรถตู้ MPV นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับนั่นคือเจ้า TOYOTA Alphard 2.4 E-four คันนี้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินบวกไฮบริดนะครับคุณผู้ชมเป็นปี 07 นะครับราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับแจ้งราคากันก่อนเลย จากราคาหลักล้านนะครับเหลือเพียงแค่ 499,000 บาทคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของดูแลดีนะครับใช้งานเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อสดคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่าซื้อสดเราไม่เก็บแวตเพิ่มนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่ากรณีจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรถปี 07 นะครับซื้อสดคุ้มแน่ๆนะครับวันนี้มาอัปเดตรถสวยๆนะครับ TOYOTA Alphard 2.4 Hybrid นะครับปี 2007 นี่ครับรูปลักษณ์ดีไซน์ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกระจังหน้านะครับ เป็นโมเดลกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็มีโลโก้ นะครับ Alphard อยู่ด้วยตรงนี้นะครับสวยๆเลย นะครับก็เป็นรถตู้นะครับ MPV เรียกว่าเป็นรถ เป็นรถ ครอบครัวนะครับ MPV รถสำหรับครอบครัวน่าใช้งานมากๆคันนี้นะครับ นี่ฮะคันนี้ก็มาพร้อมระบบไฟฟ้านะครับประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับซ้ายขวาแล้วก็ประตูฝาท้ายไฟฟ้าด้านในนะครับเบาะนั่งสบายนะครับ เรามาดูรอบคันภายนอกกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA Alphard น่าใช้มากๆเลยใครตามหาอยู่บ้างครับรุ่นนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตรถน่าใช้อีกหนึ่งคันราคาประหยัดนะครับราคาย่อมเยามากๆเลย 499,000 บาทเท่านั้นนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะถูกใจไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะครับผมเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการรถเอาไว้ใช้งานราคาประหยัดแล้วก็สมรรถนะดีนะครับได้ออปชั่นนะครับได้ความอเนกประสงค์นะครับผมครบครันเลยในราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ นี่ครับคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับนี่ครับ โลโก้ไฮบริดนะครับแปะด้านข้างซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตัวล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆเลยครับผม นี่ครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานเลยขนาด 16 นิ้วครับคุณผู้ชม นี่ครับดิสเบรก4ล้อนะครับหน้าหลังเลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับตอนนี้เสียงฟ้าคำรามเลยนะฮะฝนกำลังจะมาครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาดูรอบคันกันก่อนนะครับผมภายนอกกันก่อนเดี๋ยวเข้าไปเจาะลึกรายละเอียดภายในกันต่อสำหรับ TOYOTA Alphard 2.4 E-four หรือตัวไฮบริดคันนี้นะครับปี 2007 นะครับราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะนี่ครับวันนี้มาอัปเดตรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับน่าใช้มากๆเลย นะครับใครตามหารถตู้ MPV อยู่นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับพร้อมใช้งาน นี่ครับด้านหลังก็มีทั้งกล้องนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ครบเลยนะครับ นี่ครับฝาท้ายด้านหลังเปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองเปิดไฟฟ้าให้ดูนะครับก็จะมีรีโมทนะครับแบบนี้นะฮะกดเปิดไฟฟ้าให้เลยนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในตกแต่งไปด้วยสีเบจคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยนะครับก็เป็นรถสำหรับครอบครัวจริงๆนะครับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมีผู้สูงอายุในบ้านต้องบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าซื้อสดไปคุ้มมากๆกับราคา 499,000 บาทนะครับ รายละเอียดภายในคันนี้สวยเนียบนะครับผมเจ้าของดูแลดีนะครับภายในสวยเนียบเลยคันนี้เป็นหลังคาแก้วซันรูฟนะครับนี่ครับ หลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ราวนะครับซ้ายขวาไม่ต้องกลัวร้อนเลยมีจอให้ด้วยนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะหนังสีเบจรายละเอียดโครงสร้างรถนะครับเรามาดูนะครับด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ โครงสร้างรถฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการขันเลยครับคุณผู้ชมน่าใช้งานเป็นอย่างยิ่งคันนี้นะฮะเอาไว้ใช้งานในครอบครัวสบายๆเลยนะครับกับราคาเพียงแค่499นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ นี่ครับเป็นรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลยนะนี่ครับโช้คเดิมนะครับผมโช้คเดิมๆของเขาเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยน็อตเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนี่ครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับ Toyota Alphard 2.4 E-four HYBRID ปี 2007 นะครับนี่ครับแล้วก็มีพรมใยบวบด้านล่างด้วยนะครับเบาะแถวที่ 3 สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นสไลด์นะครับเป็นสไลด์เลเวอร์นะครับ ก็สามารถปรับเข้าปรับออกได้เลยนะฮะ นี่ครับร่องตะเข็บเดิมขอบยงขอบยางยังสวยอยู่เลยครับคุณผู้ชมนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยนะครับนี่ครับ โช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมเลยคันนี้ สวยๆด้านหลังนะครับประตูท้ายจะมีม่านให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกระจกตัวไล่ฝ้านะครับเดิมๆเลยนี่ฮะ สภาพสวยเนี้ยมากๆเลยนะครับตะเข็บซีลเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนี่ครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้า นะครับ นี่ครับ สามารถกดที่รีโมทได้เลยนะครับผม แล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีปุ่มนะครับปิดฝาท้ายให้ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยๆเลย มีกล้องถอยให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับคันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ นี่ครับ Toyota Alphard นะครับเป็นตัวไฮบริดนะฮะ 2.4 E-four 2007 นะครับคันนี้ซื้อสดนะครับจบราคานี้เลยนะครับไม่มีแวตเพิ่ม 499,000 บาทหายากนะครับรถคุณภาพเกรด A แบบนี้ในราคาไม่ถึง 500,000 นี่คือ Toyota Alphard นะครับคุณผู้ชมเป็นรถ MPV นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ นี่ฮะ รอบคัน สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยว่าคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับภายในนะครับ แน่นอนครับคันนี้ต้องมาพร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้าแน่นอนซ้ายขวานะครับ ก็เปิดสไลด์ให้ดูกันเลยนี่ฮะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับคุณผู้ชมภายในนะครับ สีเบจดูสว่างตาดูอบอุ่นมากๆ นั่งสบายนะครับ ตัวบันไดนะครับต่างๆนะครับ สภาพยังเนียนสวยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือบันไดนะครับทางขึ้นนะฮะก็มีโลโก้ Alphard ติดอยู่ครบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็พรมด้านในนะครับ มีทั้งตัวพรมดักฝุ่นนะครับ แล้วก็มีพรมที่เป็นชิ้นนะครับรองไว้ด้วยนะครับ เป็นรถบ้านคันนี้นะครับ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ ขนาดรถปี 07 นะฮะสภาพได้ขนาดนี้เยี่ยมมากๆเลย นี่ครับ ก็มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็มีจอให้ด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลงเหมาะกับครอบครัวนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ เป็นไปกันแบบ Family Day เลยนะฮะวันหยุดพักผ่อนนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแบบสบายๆเลยนะฮะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับคันนี้ราคาย่อมเยาวมากๆ 499 ครับคุณผู้ชมครับ 499,000 บาทเท่านั้น ดูประตูดูแผงประตูนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะเป็นรถนำเข้านะครับ แล้วก็ยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นสักหลาดนะครับ จะเห็นว่าพื้นผิวสักหลาดเป็นผืนกำมะหยี่นะครับโทษที เป็นพื้นผิวกำมะหยี่นะครับ ตรงนี้แผงประตูเป็นเฟรมพลาสติกนะครับ แล้วก็พื้นผิวกำมะหยี่นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีผ้าม่านให้ครบทุกจุดเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับซูมเข้าไปด้านในนะครับ สวยมากๆเลย นี่ฮะ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ก็อยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวมือจับห้อยโหนต่างๆ อยู่ครบหมดเลย เบาะนะครับโอ้โหสภาพเนี้ยบทุกตัวเลยนะได้เบาะหนังแท้เดิมด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับได้เบาะหนังแท้เดิมนะครับ สภาพสวยมากๆคันนี้นะครับ ปี 07 ได้สภาพขนาดนี้ผมว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ หายากมากๆ ใครสนใจคันนี้รีบด่วนเลยนะ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับนี่ครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวา นั่งสบายมากครับคุณผู้ชมนะครับ ภายในกว้างมากครับนั่งสบายมาก มีแก้วที่วางแก้วน้ำซ้ายขวานะครับเบาะก็สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เป็นเบาะหนัง แล้วก็มีชุดเคาน์เตอร์วางแก้วน้ำวางของได้นะครับนี่ครับ นี่จะเป็นเครื่องเล่นของ JVC นะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับนี่ครับ นี่ครับก็ควบคุมใส่แผ่นดูหนังฟังเพลงนะครับ เชื่อมต่อ USB ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวชาร์จต่างๆครับ AC นะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ครับ มีปลั๊กให้ด้วยนะฮะ มีปลั๊กแล้วก็มีปุ่มนะครับ นี่ครับ VTR ให้ด้วยนะครับนี่ครับปลั๊กเสียบนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นอะไรดึงขึ้นมาได้อ๋อที่วางแก้ว นะครับนี่ครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะฮะหรือเปล่านี่ครับ แบบนี้นะฮะนี่ครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ สมมติว่าวางตรงนี้ไม่พอนะครับแก้วน้ำเยอะ ดึงเข้ามาตรงนี้พับเก็บนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ แปลงไหนดึงออกมาชวาบ กางออกนะครับแบบนี้โอ้โหเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เพอร์เฟกต์มากนะครับนี่ฮะ น่าใช้งานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ดูผิวพรรณนะครับคุณภาพตัวรถนะครับภายในภายนอกสมบูรณ์มาก นะครับที่ใส่เอกสารต่างๆครบเลยนะครับดูเพดาน นะครับ จะมีตัวหลังคาแก้วนะครับ2ตอนนะครับตอนหลังผู้โดยสารแถวหลังนะครับก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ สามารถปรับได้เลยนะฮะนี่ครับปรับหลังคานะครับ Open Close ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ภายในสวยมากแล้วก็คุณภาพรถเยี่ยมมากๆเลยคันนี้นะครับปี 07 แต่ได้สภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยกับราคาค่าตัวของเขา 499 นี่ครับบอกเลยว่าคันนี้ใครซื้อสดคุ้มมากๆเลยนะครับไม่เก็บแวตเพิ่มนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์รถปี 07 ตามที่แจ้งไปจัดได้ปกตินะครับ ก็ดอกเบี้ยก็จะสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าซื้อสดเนี่ยคุ้มกว่านะฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยเนี้ยมากๆเลยครับเบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ดูตัวสครับเพจทางขึ้นลงนะครับนี่ครับฝั่งคนขับนะ สภาพเนียนสวยเลยแผงประตูนะครับคุณผู้ชมดูครับแผงประตูนะฮะ คันนี้เป็นกระจกออโต้ทุกบานเลยครับคุณผู้ชมเป็นออโต้นะครับ กระจกออโต้แล้วก็บุหนังมาให้แล้วก็ insert ไปด้วยคล้ายๆ ลวดลายหินอ่อนนะครับแบบนี้นะครับเป็นลวดลายแบบนี้เลื่อมๆหน่อยนะครับสวยงาม นี่ครับแล้วก็ที่ใส่ของโอ้โหกว้างมากๆเลยนะฮะนี่ครับ ที่ใส่ของกว้างมากๆมือจับนะครับแข็งแรง นะครับก็มีคล้ายๆยืดหยุ่นได้นิ่มๆนะครับตรงมือจับนะครับ แล้วก็ตัว ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมมี central lock ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีปุ่มเปิดนะครับประตูสไลด์ซ้ายขวาให้ด้วยนะครับเปิดไฟฟ้ากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็มีสั่งการด้วยเสียงนะครับนี่ครับมีบลูทูธเชื่อมต่อนะฮะมีแจ้งเตือนการชนด้วยนะครับแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยตรงนี้นะครับ นี่ฮะน่าใช้มากๆเลยเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับหน้าจอ DVD นะครับผมสังเกตได้ว่าจะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับก็คันนี้เป็นรถนำเข้านะ เนี่ยเป็นตัว E-four นำเข้านะครับวันนี้หายากมากเลยสภาพเนี้ยบมาก คุ้มค่าน่าใช้มากครับคุณผู้ชมดูคอนโซลนะฮะ ยังใหม่ยังเงาอยู่เลยครับคุณผู้ชมดูพื้นผิวบริเวณไม่ว่าจะเป็นขอบคิ้วโครเมียมหรือตัวผิวสัมผัสตัวหนังสือต่างๆนะครับไม่มีจางไม่มีซีดเลย นี่ครับเป็นรถนำเข้าที่แบบ สภาพดีมากนะครับเป็นรถปี 07 ที่สภาพดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับตัวหนังสือต่างๆนะครับไม่มีซีดจางเลยนะครับคุณผู้ชม ชัดเลยทุกตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่จะเป็นแผงควบคุมนะครับจะเป็นควบคุม สวยๆเลยนะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้เปิดปิดได้นะครับที่ใส่ของต่างๆนะครับดูเบาะดูผิวพรรณนะครับตรงนี้เป็นที่พักแขนนะครับเปิดมาก็เป็นเก๊ะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว แอมนะครับที่ทำอยู่ตรงนี้ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้คือเขาใส่ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีตัวแอมที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ภายในสวยมากๆครับคุณผู้ชม นี่ครับคอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า Alphard คันนี้กันหน่อยนะครับปี 07 กับราคาเบาๆ 499 นะครับน่าใช้เป็นอย่างมากๆเลยคันนี้นะครับใคร ตามหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยผมบอกเลยครับว่านี่ครับ ready ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เป็นไฮบริดนะครับเครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบนี่ฮะ เลขไมล์วิ่งไป 130,000 โลครับคุณผู้ชม นี่ครับ เลขไมล์วิ่งไป 130,000 โลคุ้มมากๆเลยคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับนี่ครับ คอนโซลนะครับระบบ Air Auto นะครับตรงนี้จะเป็น ที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ที่ใส่ของนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นพวกใส่บุหรี่ใส่น้ำบัตรต่างๆนะครับ ด้านในนะครับ นี่ฮะ ตัวแป้นเบรกนะครับ ตัวเบรกนะครับเป็นเบรกเท้านะครับเบรกมือนะเป็นแบบเหยียบนะครับ push on off นะครับ นี่ครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะสภาพดีมากคันนี้นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัวเพียง 499,000 บาทเท่านั้น นะครับเจ้า Toyota Alphard นะครับ ตัวไฮบริด 2.4 E-four นะครับเป็นตัวนำเข้าคันนี้ราคาประหยัดมากแล้วก็เครื่องเงียบมาก ภายในเนี้ยบมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับสวยงามน่าใช้เป็นอย่างยิ่ง นี่ครับหรูหรามากๆเลยนะครับที่สำคัญไม่ต้องไปซื้อราคาหลักล้าน 499,000 บาทก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับย้ำนะครับซื้อสดคันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับซื้อสดไม่มีแวตเพิ่มเติมนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ปกติเหมือนกันนะครับจะดาวเท่าไหร่นะครับจะวางดาวยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ได้นะครับนี่ครับแต่ซื้อสดเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยเพิ่มนะ แล้วก็ไม่มีแวตด้วยนะครับคุ้ม นี่ครับตัวจอนะครับ ตัวจอนะฮะลองเปิดดูนะฮะ Open เปิดยังไงเอ่ย เช็คก่อนนะว่าจอเปิดยังไงนะฮะ นี่ครับกดลงไปตรงนี้นะครับกดลงไปคำว่า Open ก็เปิดได้เลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับตัวจอนะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นระบบ ออโต้นะครับ On off นี่ครับหลังคาก็เปิดได้หมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเปิดแบบรับลมก็ได้นะครับหลังคานะฮะ รับลมก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ไฟส่องสว่างด้านในติดไม้ติดนะครับครบเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงนะครับ นี่ครับดูหนังฟังเพลงได้ นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะครับนี่ครับตัวจอจะบ่งบอกการทำงานของตัวไฮบริดอยู่นะฮะตรงนี้ ตัวไฮบริดทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ ไฟนะครับ วงจอมีให้ครบเลยนะฮะไฟมีครบหมดนะฮะไฟส่องสว่าง ด้านข้างตรงนี้ก็มีครบหมดเลยนะฮะนี่ครับ ปิดได้ช่องแอร์ แอร์เย็นนะครับผม หลังคามีตอนนี้อีกตอนนึงนะครับเป็นหลังคาแก้วนะครับ นะครับเป็นหลังคาแก้วเปิดได้แล้วก็ตัวนี้นะครับ power off นะครับประตูหลังนะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟรูมนะครับ นี่ครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ นี่ฮะ สวยงาม นะฮะไมล์ 130,000น่าใช้งานมากๆพวงมาลัยยังเนี้ยบอยู่เลยนะ นี่ขนาดรถปี 07 นะครับคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่าคันนี้เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย นะครับคลาสสิกและก็น่าใช้มากๆเลยนะครับ สภาพเนียนกริบเลยนะครับดูนะครับผิวพรรณดีมากตัวหนังสือเนี่ยไม่มีลบเลยนะครับ ตัวหนังสือครบชัดทุกตัวนะครับไม่มีลบเลยตัวจอเนี่ยอาจจะสีซีดลงไปบ้างนะครับเพราะว่าเป็นจอเดิมนะ นี่ครับ เก๊ะนะครับพวก book service คู่มือการใช้งานต่างๆมันอยู่ครบหมดเลยนะนี่ครับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหเนียบมากดูภายในนะ ยังเนียบอยู่เลยครับคุณผู้ชมตามเก๊ะต่างๆก็คือเป็นรถบ้านชัดๆเลยคันนี้นะฮะเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นรถบ้านชัดๆเลยคันนี้นะครับสวยๆเลยนะฮะ ตรงนี้มีตัว AC ด้วยนะครับนี่ครับมีปลั๊กตรงนี้เสียบด้วยนะฮะ นี่ฮะมีปลั๊กเสียบด้วยตรงนี้นะครับ ดูแผงประตูนะครับคุณผู้ชมสวยงามคันนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ 499,000 บาท นะครับเจ้า Toyota Alphard นะครับเป็นตัวไฮบริด 2.4 E-four นะครับปี 2007 ราคา 499 นะครับ หาไม่ได้แล้วราคานี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ ภายในกว้างนั่งสบาย นี่ครับ นั่งสบายมากๆเลยภายใน คือไฟห้องโดยสารติดหมดนะครับนี่ฮะ นี่ครับไฟตรงเสานะครับมีไฟซ่อนตรงเสาเลยนะฮะนี่ครับ ไฟซ่อนตรงเสานะครับ ติดหมดนะครับ สวยงามคันนี้นะครับ เรียกว่าพาครอบครัวไปเที่ยวกันแบบสบายใจได้เลยนะครับในราคา 490,000 บาท 499,000 บาท นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับนี่ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นะครับมาดูฝั่งนี้กัน นี่ฮะ นี่ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะฮะขึ้นลงได้หมด นะครับทั้งซ้ายและขวา นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวบันไดขึ้นทางขึ้นต่างๆซ้ายขวา เนียนกริบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับประตูก็ประตูเดิมนะฮะ ประตูเดิมๆเลยนะครับผิวพรรณดีมากนะครับตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะฮะ มีม่านครบหมดเลยนะครับ นี่ครับหลังคาซันรูฟนะครับ นี่คือฝั่งซ้ายนะฮะ แผงประตู สวยๆเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรถ MPV นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ น่าใช้มากๆเลยคันนี้ใครสนใจ รีบด่วนเลยนะฮะนี่ครับ พื้นตรงนี้ไม่มีซีดด่างนะครับไม่มีแตกลายงานนะครับสวยๆเลย นี่ครับตัวสครับเพจตัวบันไดต่างๆทางขึ้น นะฮะเรียกว่าคันนี้เนี้ยบจริงๆครับคุณผู้ชมนี่ฮะให้ดูกันเลยนะฮะใส่พรมใยบวบมาให้ใส่พื้นมาให้ครบเลย แล้วเบาะนี่เนียนสวยคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับคุณผู้ชมเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับพร้อมส่งมอบเลยคันนี้ราคา 499,000 บาทนะครับ Toyota Alphard 2.4 Hybrid นะครับเป็นตัว E-four ปี 2007 นะครับราคา 499 นั่นเองนะครับราคาป้ายแดงไป search ดูแล้วกันนะครับผมจำไม่ได้สำหรับตัว E-four คันนี้ปี 2007 นะลองไป search ราคาป้ายแดงดูนะครับแต่วันนี้ไมล์วิ่งไป 130,000 รถบ้านเจ้าของดูแลอย่างดีราคาขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะก่อนรถคันนี้ติดจองไปเสียก่อนนะครับต้องบอกเลยว่ารถ คุณภาพเกรด A คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะครับ มีมาไม่บ่อยนะครับแล้วก็มีเข้ามาเนี่ยติดจองไวมากนี่ครับขอฝากไว้ด้วย นะครับสวยน่าใช้มากๆเลยนะครับ Toyota Alphard 2.4 Hybrid E-four นะครับปี 2007 นะครับฝนกำลังมาเลยตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถจริงเข้ามาได้เลยที่นี่นะครับ 095 056 6926 โทรเข้ามาก่อนนะครับ 095 056 6926 นะครับ นี่ครับ Toyota Alphard คันนี้น่าใช้มากๆเลยวันนี้มานำเสนอรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ผมรถสวยมาก นี่ครับน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ สนใจรีบด่วนนะครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ฝนกำลังมาโอกาสหน้าพบกันใหม่ถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 095 056 6926 สวัสดีครับ